สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำหนึ่งรถสวยคัดเกรดค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาพี่ๆนะคะ ไปดูรถ Toyota Altis เกียร์ออโต้ปี 2016 คันนี้นะคะ 1.6G สีเทาดำนะคะ คันนี้ จะเป็นสีนี้ คันนี้เป็นคันที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้น น้ำหนึ่งนำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนใครเลยค่ะ ก่อนที่จะนำไปปรับสภาพนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาถึงบริษัทสดๆร้อนๆเลยนะคะ คันนี้ค่ะ ป้ายทะเบียน 6กไก่วแหวน 8523 กรุงเทพมหานครนะคะ ป้ายยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพชรยนต์เลยนะคะ คันนี้ค่ะราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ เป็น Toyota Altis 1.6G เกียร์ออโต้ปี 2017 ค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาพี่ๆนะคะ ดูรอบๆคันนะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกว่าออปชั่นคันนี้มีอะไรบ้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าที่กระจังหน้าเดิมๆนะคะ เป็นโฉมใหม่ มาดูในส่วนของกรอบไฟหน้าค่ะ คันนี้กรอบไฟเป็นกรอบไฟฮาโลเจนนะคะ ด้านล่าง ในส่วนของช่องระบายอากาศ มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันบ้างค่ะ แม็กสีทูโทน แม็กเดิมๆจากโรงงานค่ะ คันนี้นะคะ ยางปี 2022 ซีรีส์ยางคันนี้ค่ะ 20555 แม็กขอบ 16 นิ้ว มาดูในส่วนของอันนี้ก็คือเป็นตาสัญลักษณ์ Duo นะคะ Duo VVTi ก็ติดอยู่ตรงแก้ม กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้าง คันนี้ค่ะที่จับเป็นโครเมียม กระจกบานนี้เป็นโตโยต้า เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างค่ะ ภายในคันนี้นะคะเป็นเบาะหนังนะ เบาะเป็นเบาะหนัง ภายในเบาะสีครีม ยังไม่ได้ปรับทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้น ตรงฝั่งประตูเป็นสีทูโทน นี่ก็จะเป็นสีครีม สีดำ อันนี้ก็จะเป็นสีเงิน กระจกเป็นกระจกอัตโนมัตินะคะ ออโต้กระจกไฟฟ้าอัตโนมัติ อันนี้ก็คือที่ล็อกกระจก มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะคันนี้ มาดูในส่วนของปุ่ม กระจกข้างบ้าง เป็นกระจกไฟฟ้า ปรับซ้ายขวา อันนี้คือตัวปรับกระจก สตาร์ทนะคะ ปุ่มสตาร์ทตัวนี้ไม่มีกุญแจไข จะเป็นปุ่ม Engine Start ค่ะ ก็คือเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม เป็นปุ่มมือกดนะคะ เป็น Push Start พวงมาลัย 3 ก้าน พวงมาลัย Power Multi Function นะคะ มีฟังก์ชันตรงพวงมาลัยด้วย หน้าปัดเรือนไมล์ ก็ อยู่ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เครื่องเสียงค่ะ รองรับ CD USB AUX ปุ่มปรับแอร์เป็นแบบมือหมุนอนาล็อกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น power outlet เกียร์อัตโนมัติ อันนี้ก็จะเป็นช่องใส่แก้ว นี่ค่ะ คันนี้มีถุงลมนิรภัยทั้งหมด 7 ใบ อันนี้ก็คือมี ตัวตัดแสง ไฟใช้ได้ ภายในค่ะ คันนี้เป็นเบาะผ้า ก็เดี๋ยวอันนี้น้ำหนึ่งมารีวิวนะคะ รีวิวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็นำไปปรับสภาพค่ะ ลืมบอกว่าที่เปิดมือจับเป็นโครเมียม เดี๋ยวไปดูด้านหลังผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ขอบตรงนี้ก็เป็นโครเมียมด้วยเนาะ ภายในคันนี้ค่ะ อันนี้เป็นเบาะหนัง อันนี้เบาะของคนขับไม่มี กระเป๋า อันนี้กระเป๋าจิงโจ้อยู่ตรงนี้ ดูไฟ โอเค ไฟติด อันนี้คือภายในนะคะ Toyota Altis 1.6G คันนี้เบาะหนังสวยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือมีแผ่นรอง ก็คือ มี USB ตรงนี้ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียม ตายี่ห้อโตโยต้าอยู่ตรงกลาง ไฟ สวยๆใสๆเลยค่ะคันนี้ นี่ 1.6G ด้านหลังนะคะ ให้ดู น็อตนะคะ เนี่ยค่ะ ไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงนี้ ค่ะมียางอะไหล่ ฝาถังนะคะน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายมือของคนขับ รองรับ E85 91 ขึ้นไปเนี่ยค่ะยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะคะ อ่ะกระจกด้านหลัง ก็มีระบบไล่ฝ้า อ่ะก็ยังเป็นตาโตโยต้า นี่ก็ยังเป็นโตโยต้า ขอบตรงประตู กระจกเดิมๆรอบคันนะคะคันนี้ยังเป็นโตโยต้าอยู่ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ คันหน้า สภาพเดิมนะคะคันนี้โครงสร้างตัวรถก็เดิมๆห้องเครื่องเดิมๆค่ะตัวเครื่องก็เป็นตัวเครื่องเดิม VVTi Duo VVTi นะคะก็เป็นตัว ใหม่ ปี 17 เป็นเครื่อง Duo VVTi อันนี้คือรอย Make Art สภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมๆไม่มีจมน้ำ ไม่ตัดต่อ มีรับประกันวารันตีหลังการขายให้1 เดือน ค่ะคันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สวยมากๆนะคะ Altis สีพิเศษนะคะคันนี้สีเทาดำ เป็นสีพิเศษด้วย เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งร่องรอยที่รถเพิ่งเข้ามาเนี่ยค่ะก็จะมีเนี่ยค่ะรอยข่วน เดี๋ยวเราก็นำไปขัดไปปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งนะคะคันนี้ อันนี้น้ำหนึ่งถ่าย รีวิวรถที่เพิ่งเข้ามาก่อนที่จะนำไปปรับสภาพนะคะ ก็อันนี้มาถึงก็เดี๋ยวรีวิวเสร็จนำไปปรับสภาพนะคะ แล้วก็พร้อมใช้งานพร้อมขับได้เลย พร้อมวางขายได้เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาท คันนี้ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ประมาณ 192,228 กิโล ก็ตีไปสักประมาณ 190,000 ประมาณนี้นะคะ ระยะทางการใช้งาน ปี 17 เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ ใครสนใจ Toyota Altis ตัวนี้ ติดต่อเข้ามาได้ที่ 0954864565 หรือว่าแอดไลน์น้ำหนึ่งเข้ามาสอบถามได้ค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งทิ้งไลน์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็ปรึกษากันได้ค่ะ มีบริการหลังการขาย แล้วก็มีฟรีบริการฉุกเฉินด้วยให้ตลอด 1 ปี ใครสนใจคันนี้นะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่3 เดี๋ยวนะ 390,000 ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ Toyota Altis 1.6G ปี 2017 เกียร์ออโต้ คันนี้ค่ะ แม็กขอบ 16 นิ้ว ยางปี 22 นะคะ เป็นเบาะหนังมีถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมด 7 ใบ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาท ไมล์อยู่ที่ 190,000 ค่ะ สวยมากๆ สีเทาดำ